แม่แม่ตอนที่แม่กินน่ะฟลุอุ้ยเลย
โลฟิลิปดูสิ
ไม่เกือบล้ม
ฟิลิป
เออเออเออ้เออ
โอ ใหญ่แท้
ใหญ่แล้วแม่
เอาฟิลิปเอาเล่นอะไรฟิลิป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราไปหาเห็ดกันอีกแล้วนะ
อือ
อืมจะได้เห็ดไหมพี่ฟิลิปว่าวันนี้
เปรี้ยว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 
วันนี้จะได้ไปได้เห็ดไหม ฮะ
ฮะ
วันนี้จะได้เห็ดไหม
ได้
ได้เออไป
แน่นอน
ไปดูกันว่าได้ปะ
เดี๋ยวฟิววิ่งไปก่อน
ขี้คุยใหญ่ นี่เจอแล้วดอกแรก เนี่ยดอกแรกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจกจกมันก่อน โอ้จก ขวบสันอาตีนขาวขาว อ่า ตีนขาวขาวเลย ไปเอาอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวฟิลิปฟิลิป ไม่เห็นสองดอกดิ อืม นั่นอ้อก็เห็นแล้วนะ นี่อีกดอกหนึ่งเนี่ย มันจะอยู่ชันๆอย่างนี้เลย เอาทำไมพูดอย่างนั้นล่ะลูก นี่ ป้าสวยสวย เอออย่า เออ นี่ ถ้าไม่จ้องดีๆนี่ เท่าเลยนะเนี่ย ถ้าถ้ามาคราวถ้ามาคราวหน้านี่ถ้าไอ้นี่มันมันอำพรางเนี่ย เนี่ยมันบัง มันบังไอ้นี่นิดนิดอีกแล้ว โอ๊ย โอ๊ยเสียดายเด้ ไม่ ดอกมันหักแต่ตีนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวไปตัดขาที่หลังเพิ่งได้สี่ดอกเดินลงมานิดนึงก็เจออีกแล้ว อืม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  กำลังน่ารักเลย เป็นตะเป็นตะปุยุยาดอกยาพอดีกิน ตัดขาก่อนเมื่อกี้ที่สี่ดอก อืม เนี่ยได้สี่ดอกเมื่อกี้อ่ะ ขึ้นมาเมื่อกี้อ่ะ อากาศดีมากเลยวันนี้แดดออก หลังจากฝนตกมาเป็นทั้งอาทิตย์ ฟิลิปครับ
ฮะ
ทำไรครับ
เลย หืม
ทำไรครับ
ไปโยเกิร์ต
อืมกินโยเกิร์ตเพิ่งขึ้นมาหิวแล้ว กำลังดอกพอดีพอดีเลย อืม ไปกันต่อเลยนะเห็นหรือยังไม่เห็นแล้วนะ ไม่มองเห็นแล้วนะ อ่ะฟิลิปเห็นหรือเปล่า
เห็น
ใครจะเห็นก่อนกัน
นี่
อ่ะดึงแล้ว
อืม
โอ้ย เมนบอกฟิลิปเย็บระเบ้อ
ยัง
เนี่ยเป็นตะปุอยู่เนี่ย
ไม่อยากห้ามดึงห้ามดึงอยากใช้มีด
เอาฟิลิป ใช้มีดที่ไหนมีดข้างล่างนะเจาะข้างล่างนะ
ไม่อยากใช้
เมนบอกแม่งัดได้ไหม
เออ เออไม่มันได้อยู่
อันนี้อะไรนี่โอ้นี่อ้าวเอานึกว่าอะไรนี่โอ้ยดูเดี๋ยวมือกวาดดูน่ะ อ่ะ
เฮ็ดแพง
เฮ้ย นี่ แม่คิดว่าอะไรวะทำไมมันอ้อ ฉันว่าทำไมแหนมันนูนๆไอ้สาหร่ายมันนูนพอฉันเปิดออกมานะเห็ดอยู่ใต้นั่นน่ะ โอ้นี่นี่นี่ขาวจั่วเลยฟิลิป ฟิลิปชุตาป้าตีลายแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วชุป้าตีนลายอ้าฟิลิปนะ
ช่างเถอะ
เอาหมอนี่นะมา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 แม่ปัดแม่ปัดแม่ปัด ตายฟิลิปนะเอาปาดเอาชนะ ชุปาดโอ้ลายลายอ๋อ no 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 ปาดมองดำๆเนี่ย อ่าเป็นอุคลุกเทพอแล้วพอแล้ว พอแล้วละพอแล้ว พอแล้วยังมา หมดเลยตีนเห็ดฉัน พอแล้วครับฟิลิป
นะแค่ปาด
เออเก่งไปไปไป โอ้ยเหมยดิ เห็นเห็ดสองดอกที่เหนื่อยเลยกับฟิลิปอะฟิลิปไม่เจออีกดอกเร็ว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 ไม่เจออีกดอกวางมีดก่อนเออเก็บเก็บนี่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 น่าน่าเห็นไหมเห็นบ่ฮะนะนะ โอ้ยอย่าสิสนานี่นะนี่นะ <laughs> ฟิลิปควัดข้างล่างก่อน นะ
That is mine.
โอ้เหรอ เอาควัดข้างล่างก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเผาอย่าเผาเอามือควัดก่อน
ไม่ฟลิปจะเอามีดทิ่มลงไปแล้วก็ฟลิปจะตัดแบบนี้
โอ้กระเดียคายดิ เออ มดเห็ด เก่งเหมือนกันนี่ว่ะ โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องเลาะไม่ต้องเลาะเดี๋ยวแม่เลาะเอง
อืมฟลิปสิละ ล้อเป็นอยู่
เออฉันเลาะเอาหลายเลยเด้อ สิได้เด้อ พอฟิลิปนะเอทเมศูนย์ทยาพอแล้วพอแล้วมือมือมือระวังมือโอ้โอ้หมดขาหมดขาโอ้ยหมดขาเห็ดขาเห็ดแม่หมดเลย โอ้ย
ชมในน้อย
เออเออชนะเออไปไปมา มาไม่เอา
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ถอยถอยถอย
ขนาดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
นี่จะทำจะสอนวิธีนี่ ว่าเห็ดมันอยู่แบบนี้เห็นไหมเนี่ย
ป้า
เห็นไหม นี่ แล้วก็เอามือกวาดข้างล่างเห็นไหม
ทำไมฟลิปไม่ได้เห็นวะ
เอาก็แม่เก่งไง นี่ไง
มันชอบไฮดิ้งนะ
เดี๋ยวแม่ปาดเองแม่ปาดเองเดี๋ยวปาด
เพื่อฟลิปสิปาดที่นี่ฟลิปจะปาดกัน
ห้ามปาดเอาหลายเห็นฉันไหมบอกให้ปาดใด
ขนาดฟลิปจะปาดก่อน
ห้ามปาดเอาหลายปาดนี่ไว้ละ ฟิลิปครับ
เดี๋ยวฟลิปต้องนั่งก่อน
เลาะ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 บาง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 
เดี๋ยวนั้นไหน
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวพอนิดเดียว นิดเดียวพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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 ฟิลิปฟิลิปไม่ได้กินกับแม่นะฟิลิปจะยุ่งอะไรเนี่ย ฟิลิปครับ
ไม่ฟลิปช่วยแม่ฟลิปอยากหาเห็ดด้วย
โอ้กัดมือ กัดมือดิกัดมือดิ อืม ค่ะ ไปหาต่อ
แข็งเนี่ย แข็ง
ไปหาต่อก็ นี่นี่เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วนี่นี่นี่กำลังเป็นตะปุตะปินี่
ได้เปล่า นั่นเลย เห็ดขาลายเนี่ย
เออเอามาสิ
เห็ดขาลายเนาะ
อ่า อ่ะอ่ะ
มาใส่
ไปไป
น่าเห็ดขาลายเนี่ย
เหรอเหรอเหรอครับครับเอาสิลูก เห็ดหยังบางหัน
เห็ดขาลาย
อ้ายฟิลิปเห็ดมาริโออย่าเห็ดเห็ดพิษสวยเชียว
ไม่ฟลิมชอบเตะมันถ้าถ้าฟลิเตะมันฟลิจะเขย่าแบบนี้
เออ เออไม่ได้นะเห็ดพิษ
ถ้าถ้านั้นฟลิจะล้างรองเท้าฟลิ
ใช่เห็ดไหนเป็นพิษห้ามจับโอเค
ถ้านั้นต้องล้างมือดีๆถ้าจะถ้าจับคนน่ะ
ใช่ เอาเร็วๆได้ยัง
ต้องล้างมือก่อนเออต้องล้างมือก่อนถ้าอยากจับคนน่ะ
โอเค
เพราะมันเดนเจอรัส
เดี๋ยว
อืม
เดินจูรัสเหรอ โอ้ไปเลยนะ
ไปก็ช่างเถอะเดี๋ยวเราก็ตาม
เออ ไปโอเค
ห้ามโมโหทีนี้นะ
เออไม่โมโหแล้ว พี่ลิบเก่งแม่จะโมโหทำไม เจออีกแล้ว นี่ ตรงที่เราได้เขาก่อนนะฟิลิป นี่นะอาตีนขาวจั๊วๆอย่างฟิลิป โอ้ โอ้ จก จก โอ้ยหนอน
ไหน
เนี่ย ตีนใหญ่มากเลยลูกดูสิ
อ้าวน่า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 
เออเออใช่เนี่ยอ๋อเนี่ย ดอกสวยมากเลยตรงเนี้ยที่เราได้คราวก่อนน่ะ
ตอนนั้น
นี่มีอีกไหม ดูสิ
พี่เจอก่อนนั้นอะ
เออฟิลิปเจอปิดไว้ปิดไว้เผื่อเชื้อมันจะออกอีกอยู่
ทำไมอ่ะ
หืม
ทำไม
เอาเชื้อเห็ดไง
ไม่เดี๋ยวเพื่อนจับ
อ่ะ เออ สตาร์ทเอาหลายเอาแต่ดินมันขูดขูดเอาดินออกแล้วย่า
นั้น
เออเออพอละพอละเดี๋ยวแม่ไปล้างเอาพอละแค่นั้นแหละพอแล้ว
ปัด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 
พอละ
อีกอันนึง ไม่มีอีกอันนึงทุกคนมีอีกอันนึง
อืม
ทำลืมดอกเล็ก
อืม ไป เดี๋ยวไปต่อเลยค่ะ ถอดแจ็คเก็ตแล้วไม่กลัวยุงไง มองมาแต่ไกลมันเหมือน
ดาวเหรอไม่ใช่เห็ดดาวเหรอ
มันเห็ดดาวที่ไหนล่ะลูกเอ้ย
ไม่ใช่ คุณหลอกดาวเห็ดผีเบื่อ ไม่ใช่เห็ดผีเบื่อ ดาว
เห็ดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดแต่มันกินไม่ได้ลูก
เห็ดผีเบื่อดาว
รอเห็ดผีเบื่อเห็ดผีเบื่อวะฉัน
เห็ดผีเบื่อดาวนี้ก็เห็ดผีเบื่อดาว
เออนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วพี่ลิปมาเพะ เออนี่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 เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เอาเอง
นี่นี่อันนี้ไม่เอาเองเดี๋ยวไม่เอาเอง
เดี๋ยวเราจะไปหาให้แม่
เออฟิลิปไปหาให้แม่เดี๋ยวแม่เอาเองนะครับโอ้อะ ลอยคือกิ้งไปละเฮ็ดนะ
ลูกบอกไม่ไปแล้วกิ้งเลยเหรอ
ครับ อะไร ฟิลิปเห็นเห็ดเห็ดอะไร อ๋อคอนตอแลนเห็ดก้ามปู
เอาไหม
สกลนครเขาเรียกเห็ดก้ามปูเห็ดมันปู ไม่วันนี้ไม่ไม่เอาเมื่อวานเก็บเยอะแล้ว
แม่
เอาก็เก็บมาสิอ่ะ
มันมีเหลือนิดเดียว
ดอกมันเล็กกับลูก
ดอกมะเล็กก็ช่างเถอะพ่อแม่ก็เอาดอกเล็กเลยเยอะเลย
เอาก็เก็บมาสิ
มันก็มีอีกอ่ะ
เก็บมา
ไม่ชอบเห็ด
ไปแม่แม่เดินไปทางนู้นก่อนนะ ไอ้อ้อเดินผ่านเห็ดไปได้ยังไงสามดอกเนี่ย เนี่ยสาม สี่อ้าย หนึ่ง สองสามสี่ อะไรลูก เอาเลยลูกเอาเลยลูกแม่เก็บเห็ดตรงนี้ก่อนครับ โอ้นี่ ฟิลิปก็วุ่นวายมากเลยนะวันนี้ปาโต อืม เพิ่งในฟิลิปได้ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ปวบฉันปวบอ๋อ อ๋อ ตีนใหญ่ๆปิดเว้นปิดเว้น เอออ๋อ อย่าตีนขาวๆ นี่อีก อืเสียงกวบเลยอ่ะ โอ้โอ้งัดเอางัดเอาเนี่ย อ่า ปิดไว้ ปิดเชื้อเห็ดไว้ เอาฟิลิปเอาอะไรมาครับ
เห็ดค่ะอันนี้
เอากองไว้ก่อนไม่ตัดขาก่อนนี่นี่ไม่ได้สี่ดอกเห็นไหมเนี่ย
แม่ฟลิกโชว์
ไหนไหน ไหนไหนไหน
นี่
โอ้โห สวยจังเอาใส่เลยเอาใส่เลย อืม เนี่ยซื้อลูกกับป่านี้ ปอกก่อนปอกก่อน โอ้ยตัดขาไปยิ้มไป เวลาได้เห็ด เวลาได้เห็ดด้วยใจตัดขาไปยิ้มไปอ่ะ โอ้ย พี่จ๋าคนเดียววะเยา นี่ ดอกนี้อ่ะ น่าจะเอาเชื้อใส่ถุงกลับไปสกลนครนะเนี่ย เอาเชื้อเห็ดนี่ไปปลูกที่สกลได้หรือเปล่าเนาะนี่ นะ ถูกใจ ไปกันต่อเลยจ้า เออนี่เห็ดแดง เอาไปย่างต่ำ เออนี่น่าเก็บมากเลยนี่
แม่คอนเตเล่นมาเอาคอนเตเล่น
เออเอาโลด
แม่เอา
ขี้ขานเก็บ เมื่อวานแม่ไปเก็บมาแล้ว
ไม่อยากให้แม่กินอีก
เออเออเอาเก็บมาให้แม่เก็บมาให้แม่ เอาเห็ดแดงไปย่าง
แล้วก็เห็ดอะไรวะคอนเตเล่นเนี่ย
ไป เมื่อวานเมื่อกี้นี่แย่งกันตัดขากับฟิลิปเฮ้ยฟิลิปนี่เฮ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เฮ้ยไอ้ออกบอกไอ้นี่จริงๆนี่นี่ เออใช่แถวเนี้ยเข้ามาไม่เคยเจอ โอ้นี่ขาวจั๊วะ กวบอ๋อ ฟิลิป อ่างามแท้ขาวจั๊วะ เออ โอ้ยดู งาม ไปฟิลิปไปไปต่อไป
เดี๋ยวเราหาหาช่วยให้แม่
ครับไป
แล้วก็หาเห็ด เห็ดอะไรวะ
ขาวจั๊วะ
เห็ด
กำลังพอดีกิน ไอ้นี่ เออเออ อ๋อเดินผ่านไปนี่เออมันดำดำนี่ไงใช่จริงๆด้วย ไม่มันสีมันสีมันไม่น่า มันไม่น่าเห็นนะโอ้เก่งว่ะฟิลิปอ่ะโอ้โอ้ความความ กระตาความ ไป โอ้เออ เออ เออ
เราฟลิกจะบอกว่าฟลิกเห็น
เอองามอยู่ฟิลิป perfect เลยอ่ะฟิลิป
perfect นี่
ดอกเนี้ยสวยเลยอ่ะ
เรื่องเรื่องก็หลุด
โอ้เก่งเก่งเก่งช่วยแม่หา เออ
แม่แต่แม่ฟลิกตกใจมากเลย
อ๋อเหรอไม่เห็นเห็ดดอกใหญ่
แม่ ตอนที่แม่บอกว่า ไอ้ไอ้ไอ้เลยอุ้ยเลย ลูกกระโดดอุ้ยเลย
พี่แม่ตกใจบ่ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ถ่ายรูปกันแม่ถ่ายรูปกัน ดีใจมากเลยเจอดอกใหญ่ โอ้ย ดูสิ ดอกใหญ่ดอกแรก ในรอบนี้ อ่ะปิดก่อน โอ้ยนี่ เจอสองดอก อย่างสวย ดูสิ เออกวาบสัน สุดยอดนี่อุ้ยสามสามดอก นี่ สามดอก อุ้ยวันนี้เจอแต่ดอกดำๆใหญ่ๆ แล้วเป็นอะไรที่ฉันเลี้ยวมา วันนี้เจอแต่ดอกใหญ่ๆจริงๆนะ พี่หลิวช่วยอาหาร ครับ
ที่แม่เจอเห็ด
ไปต่อไปต่อ
ดอกอันใหญ่นะไม่เชื่อเลยพี่จะพี่จะเจอให้แม่
จริงหรือเปล่า ดอกนี้ โป้ อ๋อเราพลาดไปได้ไงวะ อ๋อเห็ดเหรอเนี่ย พลาดไปได้ไงเนี่ยอ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนตอนหนุ่มๆจะขนาดไหนเดี๋ยวหักให้ดูหักให้ดูอุ้ย เอาไปตากแดดแล้วเอาเอาเชื้อมกลับเมืองไทยดีกว่าไหมนี่ ฟิลิป อ๋อ
โอ้ยังแข็งอยู่นะ
อ๋อฟิลิปถือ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 
ไม่พี่ลองจับถ้ามันแข็งอยู่ยัง
อ่ะถือถือถือแม่ถ่ายรูปให้ อ๋อเดินมาเกือบเหยียบ
เห็ดเห็ดผึ้งขาว
เออ เห็ดอะไรครับเนี่ยวะ
อะไรตุ่มๆถ้าเกิดมีอะไรอีกอะ
กำลังสวยเลยอ่ะฟิลิปเก่งจังเลยขอบคุณครับนี่ เออ ไปต่อไปต่อ
ดีด้วยอยู่นะ
เจออีกแล้ว นี่เห็นไหม สวยๆเลยกวบบ่เออแฝดแฝด อยู่ด้วยกันนี่เห็นไหมสวยไหม เออสวย
แม่ ไม่รู้หรือเปล่าเธอฟิลิปทำทำ
นี่ ไปไหนล่ะ นี่ เจออีกแล้วนี่ แต่มันเท่าแล้ว ฮะ ไหนไหนไหนเอาฟิลิปได้อีกแล้ว โอ้ยวันนี้ฟิลิปเก่งจังเลย
บอกแล้วอันนี้เป็น lucky มือฟิลิปเลยนะ
เหรอถ้าทำมือแบบไหนนะลักกี้อ่ะไหนสอนแม่สิ โอ้มือแบบนั้นใช่ไหมลักกี้น่ะ เออโอ้ย เก่งจังเลย เอาไปแล้วเอาไปหาหาให้แม่ต่อ เออฟิลิปเก่งอ่ะ โอ้ย good boy good boy ไปหาต่อไปหาต่อเดี๋ยวค่อยตัดขา โอ้จะเต็มตะกร้าแล้ว ดอกเท่านี่เอาไปเอาไปทำเชื้อมัน
ไม่ได้เห็นหน้า
ข้ามไปได้ไงเนี่ย เอ้าหลุดเลย
แล้วบอกว่าฟลิจะ lucky นะ
ก็เมื่อกี้ก็ lucky แล้วไงดอกมะเล็ก
อันนั้นแม่แค่ lucky เดี๋ยวฟลิจะเจอเยอะๆเหมือนแม่
โอเคโอเค ฮะฮะไหน อ๋อบอกจะ lucky กันใหญ่แล้วนะว่าเห็ดอะไร โอ้ใช่จริงๆด้วยแม่นึกว่าฟิลิปทักเห็ดแดงนะน่ะ เออใช่จริงๆเห็นได้ไงโอ้ยดอกนิดเดียวเนี่ย เออไม่น่าเห็นเลยถ้าแม่เป็นไม่เห็นเนี่ยมันเล็กเกิน เออ ไปตำย่างเออย่างตำ ตำย่างอ๋ออย่า วันนั้นย่างตำใส่ ปลามันอร่อยติดใจ
แม่ขอฟลิกเอาหน่อย
อืมเอาเอาไอ้เก็บมา เอาแต่ดอกก็พอแล้วลูกตีนไม่ต้องเอาเออนั่นแหละ
รู้อยู่
เออ
เพราะแม่หยิบให้ฟิลิปดู
ครับครับ อืม มันดอกน้อยๆก็พอนะมั้ง เอาฟิลิปเอาไม่เยอะนะเห็ดแดงวันนี้ เอาไม่ต้องเยอะหรอก โอ้ยไม่ย่างนิดเดียวก็พอแล้วโอ้ย
ขอบคุณครับที่ผ่าน
เอาแล้วเอาแล้วนี่ฟิลิปยานี่นะ
ขอบคุณครับที่ผ่าน
ดูดิไปเรียนแบบอ้ออีก อ้ออ้อเขาไม่ได้เดินผ่านตรงนี้ไง อ้อก็เดินผ่านตรงข้างบนนี่ดอกกำลังสวยได้อีกแล้วอ่าเต็มตะกร้าเลยนะยา ไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวฟลิกจะฝากให้แม่แม่ไม่รู้หรือเปล่าถ้าถ้าถ้าฟลิกกลับกลับมากับแม่อีกน่ะฟลิกจะทำแบบนี้
นี่พาลู ไป ลักกี้ใช่ไหม
ลัคกี้มากเลย
ครับ
ไหน
นั่นนั่นดอกสวยๆนี่เห็นแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นแล้ว
ที่ไม่เห็น
นี่นะนี่นะฮานา ฮานา
อ๋อ
ฮานาเห็นโบ
บอก
ไอ้สองดอกขนาดนะขนาดเท่าหน้านะอ้อนะฮานา น่าฟิลิปดอกเท่านะ นี่นี่ไม่เอาดอกนี้ก่อนเอาดอกนี้ก่อน
ทำไมฟลิปไม่ได้เจอวะ
นี่ อ่ากำลังพอดี ดอกเท่าเหรอเอาเหรอเอาเอาไม่เอาเพราะว่าฉันเอาไปแล้วดอกนึง
ก็เลยจะข้ามไป
อืม เอา อืมไม่ได้เอามา
อ๋อดึง
เออ เวลาดื่มน้ำน่ะดื่มตรงที่น้ำไหล
แล้วไม่ได้เจอน้ำเล่นก้นน้ำตรงนี้
เออถ้าดื่มน้ำตกในภูเขาต้องดื่มตรงที่น้ำไหลเยอะๆน้ำไหลน้อยๆไม่ต้องไปดื่มเข้าใจไหมครับ
โอเคไม่มีน้ำดู โอเคแค่นั้นแค่นั้น
เอาไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
เล่นดูมันนี่ก่อน
ไปดอกสวยๆลูก โอ้ย เท่าละ อ่าเท่าแล้ว อ่าเอาไปทำเชื้อ เอาไปทิ้งไว้หลังบ้านก็ได้ สิ น้ำไหลนะป้านะคือคักเท น้ำไหลในป่านี่มันสุดยอดเลยอ่ะ โอ้ยเก่งแท้ฟิลิปนะ เอาเฮ็ดมาส่งให้แม่ข้ามฝากมาอ่ะ เก่งแท้ป้าป้าป้า โอ้โห เจ๊เก็ตกระทอดละ อืม
มันหนักมากอะ
เหรอยูนกับเห็ดได้ดีมากเลยวันนี้ฟิลิปน่ะดูสิเท่าแล้วบอ
เจอสองดอกเจอหนึ่งดอก
เท่าแล้วบอล่ะ
เท่าแล้ว
อ้าตีนมันโอ้เอาได้อยู่
ได้อยู่ปะ
อืม
เอาแล้วไหม
ตีนมันกาเหี่ยวล่ะเว้ยเนี่ย
อืมเอา
เอาเอาได้อยู่ สวยอยู่ป้าฟิลิปคือเก่งแท้มันนี้นะกดลง
สามดอก
นี่กดลงได้สองดอกทางลง
ไม่เห็นอะไรว่านั่นอะ
ไหนครับ
สีขาวๆอะสีขาวๆ
เอ้ยตอนขึ้นไปมันไม่เห็นน่ะ
ไม่เราไม่ได้พี่แทบไม่ได้ตั้งใจดูพี่จะเอาข้างบนมั้ง
เออพี่ลิปถอยอย่าตะกร้าหัก เต็มตะกร้าเลยนะ
แม่แม่ขอบคุณที่ติดตามวิดีโอฟิลิปครับสวัสดีครับ
เพราะวันนี้ได้เห็ดเยอะเลยครับ
ได้เห็นเยอะกับ ล้นตะกร้า
ล้นตะกร้าโอเค
ถ้าเราเอาถุงถุง
บายบายก่อนบายบายขอบคุณที่ชม
บายบายถ้าเอาถุงถุงอีกอันนึงมาอาจจะได้เต็มถุงด้วย
โอเคครับบ๊ายบาย
บายบาย
เอา แม่ยังปอกนี่ ฟิลิปเอ้ยยังคิดดื้อกว่า
โอ้ฟิลิปล้ม
ปอกขาเห็ดให้เสร็จก่อน อืม เมื่อกี้ ลงมาปอกยังไม่เสร็จเลย
เรียงไม่ล้ม โอ้ โอ้ โอ้
ก็หวังว่าคงจะสนุกกับวิดีโอของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่กดติดตาม อ่า เดี๋ยวอีก ไม่เกินสองอาทิตย์นี่ก็หมดแล้วหน้าหาเห็ดคิดว่า ตุลากับหิมะมาล่ะ เดือนตุลาหิมะมากก็ไม่ได้หาเลยเห็ด อืม
เอา Mommy,
อืม
Mommy,
ครับ
Mommy.
ครับ
I said mommy, not mommy. I said mommy, mommy, mommy.
อะไรครับ
What you doing?
ไอ้ ไม่รีบมาทำไมซนจังอะลูกฮะ
ไม่ รีบแค่อยากไปตักทราย เอ้า ล้มอีกแล้ว
แม่ต้องรีบทำไปขึ้นทำกับข้าวให้ป๊าป๊านะลูก หมดยัง ดูดอกใหญ่เนี่ย เก็บมาไม่ใช่อะไรนะ จะมาเอามาทำเชื้อมัน ไม่จะตากแดดทำเชื้อ หรือเอาไปทิ้งไว้หลังบ้านไหมฟิลิป เผื่อมันขึ้นเนี่ย อืม มาให้มันแห้งแล้วจะทำเชื้อ ทำเชื้อเห็ดไปทิ้งไว้ต้นต้นไม้หลังบ้านเนี่ย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ